โอ้ย
ตัวใหญ่แฮงเนาะ มื้อนี้ยายมาทะเล ยายมาเที่ยวทะเล มาลากอวน กับพ่อใหญ่หนวด กับน้องชาย พามาเบิ่งเขาลากปลานี่ วิธีเขาลากปลา จักสิได้บ่ได้ บ่ทันฮู้อยู่ บ่ทันได้ขึ้น นี่ล่ะวิธีเพิ่นลากปลา ยายมาเที่ยว หาปลาไปกินนำ เบิ่งเพิ่นลากปลา พุ้นน้ำทะเล พุ้นมันเป็นคลื่นนี่ ดู ดู ดูน้ำทะเล พุ้นคลื่นทะเล นู้นเสา 4.0 อยู่นู่น พ่อใหญ่หนวด ถ้าเบิ่ง เบิ่งลูกหลาน เวลาขึ้นมันสิได้บ่ปลา ดูน้ำทะเลบอก เป็นคลื่น เป็นคลื่นขึ้นมา เบิ่งเด้อลูกหลานสิได้บ่ ใกล้สิขึ้นแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้ย เห็นอยู่ตัวละลูกหลาน ได้อยู่ เด้อ ขึ้นสิได้บ่ โอ้ ได้อยู่ตัวนี้ เดี๋ยวย่าจะพาดู
พูน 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 พูน
เดี๋ยว เดี๋ยวย่าจะพาดู นี่ ลากขึ้นมาก็ได้จังซี่เลย โอ้ นี่ตัวใหญ่ ปลากระบอกอยู่ มาตัวใหญ่อยู่ตัวละ โอ้ คลื่นตอกแตกตอกแตก อูโลอยู่ลูกหลาน
นี่ ปลาบอกไข่
เออ เบิ่งพ่อใหญ่ ไอ้พ่อใหญ่หนวดลาวเก็บปลา
มาเด้อ มาเด้อ มาซอยกันเก็บ นี่ปลาบอกไม้ไข่ โอ้ย
ตัวใหญ่แฮงเนาะ ใส่สองคนเท่านั้นล่ะล่ะ
หลายอย่างอยู่ ปลาขี้เกง ปลากระบอก ลูกกา
อุ้ย ปลาแม่ไข่
ปลาบอกไข่
ปลาบอกแม่ไข่ เบิ่งหลาย หลายปานใดล่ะ
2 โล
โอ้ ได้อยู่ตัวละเนาะ
ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวไปพุดก่อน
เบิ่งสิพาเบิ่งวิธีเพิ่นเก็บ เพิ่นเก็บอวนใส่กะละมัง บัดเพิ่นสิเอาลงปล่อย เพิ่นเก็บใส่กะละมัง เพิ่นเก็บแบบนี้ล่ะ นี่ ลูกหลานบ่เคยเห็นกะเบิ่งเอา ยายพาเบิ่งว่าลูกหลานคันผู้ใดบ่เคยเห็นก็สิได้ฮู้ว่าเออเพิ่นลากอวนเพิ่นเฮ็ดจังไดนอนี่ละเพิ่นเฮ็ดจังซี่ละ เก็บแล้วเพิ่นก็เอาใส่กะละมัง ลูกหลานบ่เคยเห็นก็ดูเอาเบิ่งเอา ว่าเออเพิ่นเฮ็ดจังได ยายสิถ่ายทะเลให้เบิ่งทะเลมันเป็นคลื่น ฝั่งนี่ฝั่งทะเล ลากปลาขึ้นมาจะเอามาใส่ลังเลยบัดนี้ ลังตั้งอยู่นี่ นี่ลากขึ้นมาบางหันล่ะนี่ ข้างบุมก็มีนั่งเดียวเอามาเทใส่ลังน้ำมูอันนี้ปลาขี่เก่งนี่ปักละปวดแท้ๆได้นี่เบิ่งน้ำมันกำลังลากสามเที่ยวนี่ล่ะได้แค่นี้ล่ะเดี๋ยวไอ้เพิ่นลากขึ้นอีกที่ผ้าลูกผ้าหลานไปดูอีก นี่ นี่น้ำยาย ยายมาเฮ็ดน้ำไว้ พอได้พัก เวลามาทะเล เวลามาทะเลก็ได้มาพัก ทำน้ำไว้ อยู่ใต้ฮ่มไม้ ตุ้มฮ่มหูกวาง นี่ฮ่มหูกวางใหญ่